เสียงไซเรนแว่วดังมาจากถนนใหญ่ผู้คนที่กำลังรอรถเมล์หันไปมองด้วยความสงสัยก่อนที่สายตาทุกคู่จะจับจ้องไปยังหญิงสาวคนหนึ่งที่อุ้มลูกน้อยในบอบน้ำตาคลอเต็มใบหน้าเธอถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายเข้าประชิดพร้อมเอกสารบางอย่างในมือเสียงร้องไห้ของเด็กเล็กดังขึ้นทันทีราวกับจะสะกิดหัวใจของทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นให้สั่นสะเทือน แม่คนนั้นพยายามกอดลูกแน่นขึ้นร้องขอด้วยเสียงสั่นเครือแต่คำพูดของเธอถูกกลบด้วยเสียงคนรอบข้างที่เริ่มวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆ นานาบ้างก็ถามว่าผู้หญิงคนนี้ทำผิดอะไรบ้างก็เริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปบรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัดและความสงสัย เด็กน้อยวัยไม่ถึง3 ขวบยังคงสะอื้นไม่หยุดมือเล็กๆคว้าคอเสื้อแม่ไว้แน่นขณะที่ตำรวจพยายามแยกแม่ออกมาทุกการเคลื่อนไหวเหมือนชะลอเวลาเสียงผู้คนพึมพำผสมกับเสียงร้องไห้ที่บาดลึกลงไปในใจของผู้ที่ได้ยินหลายคนยืนอึ้งไม่กล้าแม้แต่จะเข้าไปช่วยบางคนกลับเริ่มมีน้ำตาโดยไม่รู้ตัว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเอ่ยเสียงเข้มแต่แฝงด้วยความลังเลทว่าเสียงหัวใจของเด็กที่สะอื้นอย่างน่าสงสารกลับดังกว่าคำสั่งนั้นเสียอีกผู้หญิงคนนี้คือใครทำไมเธอถึงถูกจับต่อหน้าลูกเล็กกลางเมืองใหญ่เช่นนี้ และเพราะเหตุใดทุกอย่างจึงเกิดขึ้นท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมาย โดยไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ เสียงกดชัตเตอร์จากโทรศัพท์ดังเป็นระยะคลิปวิดีโอเริ่มถูกส่งต่อในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วแม้เหตุการณ์ยังไม่จบลงแต่บรรยากาศรอบป้ายรถเมล์กลับเต็มไปด้วยแรงกดดันจนผู้คนรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก แม่คนนั้นยิ่งกอดลูกแน่นกว่าเดิมใบหน้าของเธอซีดขาวสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว และสิ้นหวังมองไปรอบๆเหมือนกำลังขอความช่วยเหลือเธอสบตากับหญิงชราที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เหล็กของป้ายรถเมล์หญิงชรานั้นถึงกับน้ำตาคลอแต่ก็ไม่กล้าแม้แต่จะลุกขึ้นไปห้าม เด็กน้อยร้องไห้จนเสียงแหบพร่ามือเล็กๆที่สั่นไหวพยายามเอื้อมไปโอบรอบคอแม่เหมือนกลัวว่าจะถูกพรากออกจากกันทุกคนที่ยืนมองต่างก็ใจสั่นตามบางคนเริ่มตะโกนถามตำรวจเสียงดังว่าทำไมต้องจับเธอตรงนี้ ทำไมไม่ให้เธออยู่กับลูกก่อน ตำรวจหนุ่มอีกนายที่ยืนอยู่ข้างหลังชะงักเล็กน้อย เขามองเด็กที่สะอื้นจนตัวโยนแววตาของเขามีทั้งความลังเลและความสับสนแต่คำสั่งจากวิทยุที่ยังดังแทรกในหูฟังทำให้เขาต้องก้าวต่อไปโดยไม่อาจหยุด เสียงฮือฮาของฝูงชนดังขึ้นเรื่อยๆ จนบรรยากาศเริ่มตึงเครียดเหมือนจะเกิดการปะทะความรู้สึกโกรธเสียใจและเวทนาปะปนกันไปทั่วทุกวินาทีเหมือนยืดยาวเกินกว่าจะทนไหว ทันใดนั้นเสียงผู้ชายวัยกลางคนดังขึ้นจากฝูงชนเขาเดินแหวกคนเข้ามาข้างหน้าชี้ไปที่ตำรวจด้วยน้ำเสียงสั่นสะเทือนว่า พวกคุณรู้ไหมว่ากำลังทำอะไรต่อหน้าลูกเล็กๆคนหนึ่ง เด็กคนนี้จะโตไปพร้อมกับภาพจำว่าแม่ถูกลากออกไปต่อหน้าต่อตา คำพูดนั้นเหมือนประกายไฟที่จุดให้ฝูงชนส่งเสียงดังยิ่งขึ้นหลายคนเริ่มตะโกนสนับสนุนบางคนถึงขั้นยกมือถือขึ้นไลฟ์สดทำให้เหตุการณ์ที่ป้ายรถเมล์เล็กๆแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจทั้งเมืองในเวลาไม่กี่นาที แม่ที่ถูกจับกุมสั่นสะท้านไปทั้งร่างแต่ยังคงกอดลูกน้อยแน่นเธอพึมพำเสียงเบาเกือบไม่ได้ยินว่าอย่าพรากหนูไปจากแม่เลย เด็กน้อยยังสะอื้นไม่หยุดเสียงไห้ระงมสะท้อนกับผนังกระจกของป้ายรถเมล์กลายเป็นเสียงที่บาดลึกเข้าไปถึงหัวใจของทุกคน เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองเริ่มมองหน้ากันเหมือนลังเลว่าจะทำอย่างไรต่อไปทว่าทางวิทยุยังคงส่งคำสั่งซ้ำๆให้ควบคุมตัวทันที ความกดดันทำให้บรรยากาศรอบตัวเงียบลงชั่วครู่ทุกคนราวกับรอคอยการตัดสินใจครั้งสำคัญ แต่ในจังหวะที่ตำรวจขยับแขนเพื่อจะคว้าตัวแม่เสียงร้องไห้แหลมเล็กของเด็กก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันก้องกังวานกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาจนทำให้หลายคนในฝูงชนถึงกับสะดุ้งน้ำตารื้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ทุกสายตาจับจ้องที่ภาพนั้น แม่ที่กอดลูกไว้แนบอกตำรวจที่ยืนตัวแข็งเหมือนหุ่นฝูงชนที่กำลังคุกรุ่นด้วยอารมณ์หลากหลายความเงียบชั่ววูบกลับกลายเป็นเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น เสียงตะโกนแรกดังขึ้นจากด้านหลังฝูงชนอย่าพาเธอไป ตามมาด้วยอีกหลายเสียงที่ดังประสานกันราวกับคลื่นโถมเข้ามาไม่หยุดฝูงชนเริ่มขยับร่างเข้ามาใกล้ตำรวจมากขึ้นความกดดันหนาแน่นจนบรรยากาศเหมือนจะระเบิดออกได้ทุกเมื่อ ตำรวจนายหนึ่งยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้ถอยห่างแต่ไม่มีใครขยับกลับทุกคนยืนแน่วแน่เหมือนพร้อมจะยับยั้งการกระทำที่พวกเขาเห็นว่าไม่ยุติธรรมเสียงโทรศัพท์ที่กำลังไลฟ์สดยังคงดังอยู่พร้อมกับคอมเมนต์ที่ทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากผู้ชมทั่วเมือง แม่ที่ถูกจับสะอื้นจนแทบหมดแรงน้ำตาเปียกชุ่มใบหน้าแต่เธอก็ยังไม่ยอมปล่อยลูกน้อยเด็กเล็กตัวสั่นไหวกอดคอแม่แน่นขึ้นราวกับกลัวว่าจะถูกพรากไปในวินาทีนี้เอง เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังมาจากอีกฟากถนนเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเสริมกำลังปรากฏตัวผู้คนในฝูงชนต่างเบี่ยงสายตามองบางคนเริ่มส่งเสียงโห่ฮาบางคนตะโกนถามหาความจริงว่าเธอทำผิดอะไรคำถามนั้นลอยไปกลางอากาศแต่ไม่มีคำตอบจากปากเจ้าหน้าที่แม้แต่คนเดียว ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งชั่วขณะเหลือตามีเพียงเสียงสะอื้นแผ่วเบาของเด็กน้อยที่ยังคงก้องสะท้อนอยู่ท่ามกลางความเงียบงันฝูงชนเฝ้ารอคอย ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จะเป็นการเผชิญหน้าระหว่างกฎหมายกับหัวใจมนุษย์ หรือจะเกิดสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน สายลมร้อนพัดวูบผ่านเหมือนเพิ่มแรงกดดันให้กับทุกลมหายใจเสียงฝีเท้าของตำรวจชุดเสริมดังใกล้เข้ามาแต่ฝูงชนกลับไม่ถอยหนีตรงกันข้ามพวกเขาก้าวเข้ามาขวางเป็นกำแพงมนุษย์ที่ป้ายรถเมล์ ชายวัยรุ่นคนหนึ่งตะโกนออกมาเสียงดัง เราจะไม่ยอมให้จับเธอไปจนกว่าจะรู้ความจริง เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั้งบริเวณตามมาด้วยเสียงสนับสนุนจากผู้คนรอบๆราวกับคลื่นที่ถาโถมใส่เจ้าหน้าที่ตรงหน้า ตำรวจนายที่ถือเอกสารเริ่มตัวสั่นเล็กน้อยแววตาเขาเต็มไปด้วยความกังวลเขามองแม่ที่กอดลูกไว้แน่นมองเด็กที่ยังสะอื้นสะอื้นจนแก้มแดงแล้วก็เหลือบไปเห็นสายตาของฝูงชนที่จับจ้องมาด้วยความคาดหวังกดดันให้เขาต้องตัดสินใจบางอย่าง ทันใดนั้นเสียงโทรโข่งจากรถตำรวจดังขึ้นนี่คือหมายจับอย่างเป็นทางการโปรดถอยห่างแต่แทนที่จะทำให้คนยอมถอยมันกลับยิ่งจุดไฟให้ฝูงชนกราดเกรี้ยวหลายคนตะโกนถามหาความผิดหลายคนเริ่มบันทึกภาพใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แม่คนนั้นหอบหายใจแรงเหมือนใกล้หมดแรงแต่ดวงตาของเธอยังเปล่งประกายไปด้วยความเด็ดเดี่ยวเธอเอ่ยเสียงสั่นเครือแต่ชัดเจน ฉันไม่ได้ทำผิด พวกคุณกำลังทำผิดมหันต์คำพูดนี้ทำเอาฝูงชนเงียบลงชั่ววูบทุกสายตาเบิกกว้างราวกับกำลังรอฟังความจริงที่จะพลิกทุกสิ่ง เสียงของแม่ยังคงสั่นแต่หนักแน่นพอที่จะฝ่าความวุ่นวายออกไปได้ สิ่งที่พวกเขากล่าวหาฉัน มันไม่จริง เธอกอดลูกแน่นขึ้นดวงตาแดงช้ำจากน้ำตาแต่กลับเต็มไปด้วยแรงศรัทธา ฉันเป็นพยานของเรื่องที่คนทั้งเมืองไม่เคยรู้และพวกเขาไม่อยากให้ความจริงถูกเปิดเผย ฝูงชนเริ่มหันมามองหน้ากันด้วยความงุนงงเสียงกระซิบถามกันเบาๆว่าพยาน เรื่องอะไร บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงสัยที่ค่อยๆก่อตัวเป็นแรงกดดันต่อเจ้าหน้าที่ ตำรวจนายหนึ่งกัดฟันแน่นเขาเผลอเอ่ยออกมาด้วยเสียงต่ำแทบไม่ต่างจากพึมพำหยุดพูดเถิดถ้าไม่อยากให้แย่ไปกว่านี้ แต่เสียงนั้นกลับถูกไมโครโฟนจากมือถือที่กำลังไลฟ์สดจับได้ชัดเจนผู้ชมที่ติดตามเหตุการณ์ทางออนไลน์เริ่มถล่มคอมเมนต์อย่างบ้าคลั่งเขาหมายถึงอะไร ซ่อนอะไรอยู่ เด็กน้อยที่สะอื้นอยู่เงียบลงเล็กน้อยเหมือนสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดรอบตัวแววตาใสซื่อมองผู้ใหญ่ทุกคนอย่างไม่เข้าใจแต่อ้อมแขนเล็กๆยังคงเกาะแม่ไว้แน่นเหมือนกลัวว่าจะหายไป เสียงโห่ฮือดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้หนักแน่นกว่าเดิม บอกความจริง บอกมาซะว่าเกิดอะไรขึ้น ฝูงชนก้าวเข้าใกล้ตำรวจมากขึ้นเรื่อยๆจนเส้นแบ่งระหว่างกฎหมายกับความโกรธเกรี้ยวของผู้คนแทบจะถูกบดขยี้ แม่เงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลอาบแก้มเธอพูดช้าๆแต่ชัดถ้อยชัดคำสิ่งที่ฉันเห็น มันคือความลับที่พวกเขาไม่อยากให้ใครรู้ ทันใดนั้นเสียงไซเรนรถตำรวจอีกคันก็ดังขึ้นก้องสนั่นไปทั้งถนนทุกคนสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงเหตุการณ์กำลังจะพลิกผันในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงไซเรนที่ดังลั่นทำให้บรรยากาศตรงป้ายรถเมล์ตึงเครียดยิ่งกว่าเดิมรถตำรวจคันใหม่เบรกกระทันหันตรงริมถนนประตูเปิดออกพร้อมกับเจ้าหน้าที่ในชุดเครื่องแบบสีดำเต็มยศใบหน้าของพวกเขาแข็งกร้าวกว่าชุดแรกที่มาถึง ฝูงชนเริ่มส่งเสียงโห่ฮาและถอยหลังเล็กน้อยแต่ความโกรธและความอยากรู้อยากเห็นยังคงขวางไว้ไม่ให้ใครหนีไปไกลทุกสายตายังคงจับจ้องมาที่หญิงสาวกับลูกน้อยในอ้อมแขน แม่สูดลมหายใจลึกราวกับตัดสินใจบางอย่างได้แล้วเธอเอ่ยเสียงดังฟังชัด วันที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นฉันอยู่ตรงนั้น ฉันเห็นพวกเขาทำกับคนที่ไร้ทางสู้แล้ววันนี้พวกเขาก็อยากปิดปากฉันเหมือนกันคำพูดนั้นเหมือนระเบิดกลางฝูงชนเสียงซุบซิบดังขึ้นอย่างควบคุมไม่อยู่หลายคนยกมือถือขึ้นถ่ายใกล้ขึ้นบางคนถึงกับตะโกนถามใคร พวกเขาคือใคร ตำรวจชุดดำก้าวเข้ามาใกล้ทีละน้อยน้ำเสียงจากวิทยุดังแทรกควบคุมพื้นที่ทันทีอย่าให้เธอพูดต่อ เด็กน้อยสะอื้นอีกครั้งร่างเล็กๆสั่นระริกเหมือนรับรู้ได้ว่าแม่กำลังถูกบีบให้เงียบแม่กอดลูกแน่นขึ้นดวงตาเธอเต็มไปด้วยทั้งความกลัวและความมุ่งมั่น ฝูงชนเริ่มขยับเข้ามาโอบล้อมรอบตำรวจบางคนถึงขั้นชูกำปั้นขึ้นฟ้าเสียงตะโกนก้องดังไปทั่วพวกเราอยากได้ความจริง ทุกสิ่งเหมือนกำลังเดินทางไปสู่การปะทะครั้งใหญ่ และทุกวินาทีที่ผ่านไปก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงว่าความลับที่ซ่อนอยู่จะถูกเปิดเผยออกมาต่อหน้าทุกคนในแบบที่ไม่มีใครจะหยุดได้เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นจากหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่กลางฝูงชนเธอผลักตัวเองแหวกผู้คนเข้ามาข้างหน้ามือถือในมือยังคงไลฟ์สดอยู่หยุดนะ อย่าเพิ่งทำอะไรเธอน้ำเสียงหนักแน่นจนฝูงชนเงียบชั่วขณะ ผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวเหมือนนักข่าวเสื้อเชิ้ตสีขาวกับกล้องห้อยคอเธอยกไมโครโฟนเล็กๆขึ้น ฉันมีหลักฐานที่จะยืนยันคำพูดของเธอ เสียงฮือฮาดังก้องฝูงชนโหมแรงขึ้นราวกับไฟถูกเติมเชื้อตำรวจชุดดำที่กำลังก้าวเข้าหยุดชะงักทันทีแววตาแข็งกร้าวแปรเปลี่ยนเป็นความระแวง แม่ที่กอดลูกอยู่เบิกตากว้างน้ำตายังไหลแต่ใบหน้ามีแสงแห่งความหวังเล็กๆ เธอสบตากับนักข่าวราวกับเจอคนที่จะเป็นเสียงแทนเธอ นักข่าวกดเปิดไฟล์ในแท็บเล็ตที่เธอถือไว้ภาพเบลอๆปรากฏขึ้นเสียงพูดคุยที่บันทึกไว้ดังออกมาแผ่วเบา เสียงชายคนหนึ่งที่ฟังชัดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงกำลังสั่งการบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดเสียงนั้นพูดถึงการจัดการคนที่อาจเป็นภัยต่อผลประโยชน์ ฝูงชนถึงกับอึ้งบางคนร้อง โอ้พระเจ้า บางคนตะโกนทันที พวกคุณกำลังปิดปากพยานจริง ๆ ใช่ไหม ตำรวจชุดดำรีบวิทยุสื่อสารเสียงดังสั้นๆ ลบภาพ ยึดอุปกรณ์ทันที บรรยากาศที่ป้ายรถเมล์ปะทุขึ้นอีกครั้งเสียงตะโกนโห่ฮาดังก้องไปทั้งถนนผู้คนเริ่มขยับเข้าประชิดตำรวจมากกว่าเดิมขณะที่แม่ยังคงกอดลูกไว้แน่นใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความหวั่นไหวปนความหวังว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยในที่สุด เสียงโห่ร้องของฝูงชนดังขึ้นเรื่อยๆ จนถนนทั้งสายสั่นสะเทือนผู้คนบางส่วนเริ่มตะโกนว่า ปกป้องพยาน ปกป้องเธอ ราวกับคลื่นที่พร้อมจะถาโถมเข้าใส่เจ้าหน้าที่ได้ทุกเมื่อ ตำรวจชุดดำพยายามดันแถวของฝูงชนให้ถอยแต่กลับถูกแรงมหาศาลของคนที่รวมตัวกันผลักดันกลับเสียงปะทะกันของร่างกายดังระงมเสียงเด็กเล็กในอ้อมแขนแม่ก็ยิ่งร้องให้สะอื้นโหยนทำให้บรรยากาศโกลาหลยิ่งกว่าเดิม นักข่าวหญิงพยายามชูแท็บเล็ตขึ้นเหนือศีรษะเสียงบันทึกที่เปิดยังคงดังต่อเนื่องคราวนี้ชัดเจนขึ้น อย่าให้ใครรอดไปได้ไม่งั้นความจริงจะโผล่ทำยังไงก็ได้ให้เงียบไปตลอดกาล คำพูดนี้ทำให้ฝูงชนแทบระเบิดหลายคนถึงกับตะโกนด้วยความโกรธเกรี้ยว นี่มันการฆ่าปิดปาก พวกคุณคือคนร้ายต่างหาก ตำรวจบางนายเริ่มลังเลมองหน้ากันด้วยความสับสนเหมือนหัวใจไม่อาจฝืนทำตามคำสั่งที่ชัดเจนว่ามีบางอย่างผิดปกติขณะที่ผู้บังคับบัญชาในชุดดำยังตะโกนสั่งเสียงกร้าวหยุดพวกมันซะ ยึดทุกอย่างเดี๋ยวนี้ แม่ที่ถูกจับหอบหายใจแรงน้ำตาอาบแก้มแต่เธอกลับตะโกนแข่งกับเสียงรอบตัวนี่แหละคือเหตุผลที่พวกเขาจะเอาฉันไป ฉันเห็นทุกอย่างกับตาตัวเอง ฝูงชนโหมแรงเข้าใกล้เสียงโทรศัพท์ที่ถ่ายทอดสดยังคงส่งภาพออกไปทั่วเมือง ภาพที่อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล เสียงกดดันจากฝูงชนพุ่งขึ้นถึงขีดสุดบางคนขว้างขวดน้ำไปที่แนวตำรวจบางคนผลักดันโล่ให้ถอยหลังตำรวจแถวหน้าหลายคนเริ่มสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัด ทันใดนั้นตำรวจหนุ่มคนหนึ่งตะโกนลั่นพอเถอะ เราไม่ควรจับเธอแบบนี้มันผิดตั้งแต่ต้น เสียงของเขาดังก้องเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางบรรยากาศตึงเครียด ฝูงชนเฮลั่นบางคนปรบมือบางคนตะโกนสนับสนุนใช่ ยืนข้างความจริง ตำรวจหนุ่มถอดหมวกกันน็อกออกโยนลงพื้นแล้วเดินมาขวางหน้าแม่กับลูกอย่างเปิดเผย เพื่อนร่วมงานของเขาหลายคนมองหน้ากันอย่างลังเลบางคนลดโล่ลงบางคนก้าวถอยหลังเล็กน้อยแต่เสียงจากผู้บังคับบัญชายังคำรามผ่านวิทยุใครขัดคำสั่งจะถูกลงโทษสถานหนัก นักข่าวหญิงยังคงยกแท็บเล็ตขึ้นสูงภาพ และเสียงหลักฐานถูกถ่ายทอดออกไปอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ยอดผู้ชมพุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์หลั่งไหลจนแทบหยุดไม่อยู่ทุกคนในเมืองกำลังเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบสดๆ แม่กอดลูกแน่นขึ้นอีกครั้งใบหน้าของเธอยังเต็มไปด้วยน้ำตาแต่เสียงที่เปล่งออกมาหนักแน่นนี่ไม่ใช่การจับกุมเพื่อความยุติธรรมแต่มันคือการปิดปากผู้บริสุทธิ์ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากอีกด้านของถนนก่อนที่ใครจะทันตั้งตัวกลุ่มชายลึกลับในชุดดำแบบไม่มีเครื่องหมายทางการก็โผล่มาพร้อมกับบางสิ่งที่ทำให้ฝูงชนหวีดร้องด้วยความตกใจ วัตถุโลหะยาวคล้ายปืนถูกยกขึ้นเล็งไปยังนักข่าวที่ถือหลักฐาน เสียงกรีดร้องดังลั่นฝูงชนรีบก้มลงบางคนเอามือปิดหัวบางคนวิ่งหนีแต่ยังมีอีกหลายสิบคนที่ยืนขวางไว้ด้วยความโกรธ และกล้านักข่าวหญิงที่ถูกเล็งปืนเบิกตากว้างร่างเธอสั่นแต่ยังคงยกแท็บเล็ตขึ้นแน่นไม่ยอมปล่อย ทันใดนั้นเสียงปืนปัง ดังขึ้นก้องไปทั้งถนนแต่กระสุนกลับไม่โดนนักข่าวตำรวจหนุ่มคนเดิมที่ยืนขวางหน้าแม่กับลูกพุ่งตัวเข้ามาปัดปืนออกไปทันก่อนกระสุนเฉียดแขนเขาจนเลือดซึม ฝูงชนเฮลั่นเสียงตะโกน ปกป้องพยาน ดังสนั่นราวกับพายุโหมกระหน่ำคนหลายสิบคนกรูเข้ามาล้อมชายชุดดำที่ถือปืนจนเขาเซ้มลงกับพื้น แม่ที่ยังอุ้มลูกอยู่ตะโกนทั้งน้ำตาเห็นแล้วหรือยัง พวกเขายอมฆ่าเพื่อปิดปากคำพูดนี้เหมือนน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟทุกคนรอบๆยิ่งเดือดดาล นักข่าวรีบหมุนแท็บเล็ตกลับไปที่ไมค์แล้วกดเปิดไฟล์ถัดไปภาพใหม่ปรากฏบนหน้าจอ วิดีโอแอบถ่ายใบหน้าชัดเจนของชายคนหนึ่ง เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ผู้คนในเมืองรู้จักดีกำลังนั่งสั่งการให้เก็บกวาดพยานทุกคน เสียงฮือฮาของฝูงชนเปลี่ยนเป็นเสียงโห่ร้องดังก้องบางคนถึงกับตะโกนชื่อของชายคนนั้นออกมาพร้อมคำสาปแช่ง ตำรวจหลายคนในแนวป้องกันเริ่มทิ้งโล่และอาวุธลงบางนายวิ่งเข้ามายืนข้างประชาชนขณะที่ผู้บังคับบัญชาชุดดำตะโกนสุดเสียงทุกคนกลับเข้าที่ นี่คือคำสั่ง แต่เสียงนั้นถูกกลบด้วยคลื่นของความจริงที่กำลังเปิดเผยต่อหน้าต่อตา บรรยากาศกำลังถึงจุดแตกหัก ระหว่างอำนาจมืดที่พยายามปกปิดความลับกับประชาชนที่ลุกขึ้นปกป้องแม่กับลูกตัวเล็กๆ เสียงโกลาหลที่ป้ายรถเมล์ในวันนั้นดังก้องกังวานไปทั่วเมืองเหตุการณ์เล็กๆที่เริ่มจากการจับแม่กับลูกน้อยท่ามกลางสายตาของผู้คนกลับกลายเป็นประกายไฟที่ลุกลามจนทั้งสังคมต้องหันมาสนใจ ความจริงที่ถูกปิดบังมาเนิ่นนานกำลังถูกฉีกเปิดออกทีละชั้นท่ามกลางเสียงร้องไห้ของเด็กเล็กที่ไม่มีใครอาจลืมได้ หลังจากวิดีโอหลักฐานถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์เพียงไม่กี่ชั่วโมง #ปกป้องพยานและหยุดปิดปากความจริงก็พุ่งขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในทุกแพลตฟอร์มผู้คนทั้งประเทศเริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างร้อนแรงบ้างโกรธแค้นบ้างเสียใจแต่ทุกเสียงต่างประสานกันเรียกร้องเพียงสิ่งเดียว ความยุติธรรม นักข่าวหญิงที่เสี่ยงชีวิตนำหลักฐานออกมาเธอแทบถูกลอบยิงต่อหน้าฝูงชนหากไม่ใช่เพราะตำรวจหนุ่มผู้กล้าคนนั้นพุ่งเข้ามาขวางไว้ก่อนตอนนั้นเองที่ชื่อของเขากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งตำรวจของประชาชนไม่ใช่เครื่องมือของอำนาจมืด แม่ที่ถูกหมายจับโดยไม่เป็นธรรมในที่สุดก็ได้รับการปกป้องจากฝูงชนเธอไม่ได้ถูกลากขึ้นรถตำรวจเหมือนที่ผู้บังคับบัญชาหวังไว้แต่กลับถูกอุ้มขึ้นโดยแขนของคนในเมืองที่พร้อมจะยืนหยัดเคียงข้างเธออย่ากลัวนะพี่เราอยู่ตรงนี้ประโยคสั้นๆของใครบางคนในฝูงชนกลายเป็นแรงยึดเหนี่ยวใจให้เธอและลูกเล็ก เหตุการณ์ยืดเยื้อไปหลายชั่วโมงตำรวจบางส่วนหันหลังให้คำสั่งและเข้ามาร่วมยืนกับประชาชนขณะที่กลุ่มผู้บังคับบัญชาชุดดำเริ่มหมดทางต่อสู้เสียงตะโกนโห่ฮาดังก้องไปทั่วถนนเมื่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่มีชื่ออยู่ในวิดีโอถูกระบุชัดเจน ผู้คนในเมืองแทบไม่อยากเชื่อว่าคนที่เคารพมานานกลับเป็นตัวการสำคัญของการปิดปากและการใช้อำนาจในทางที่ผิด วันต่อมาสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศพร้อมใจกันรายงานข่าวนี้ภาพของแม่ที่กอดลูกน้อยท่ามกลางฝูงชนภาพตำรวจหนุ่มที่เลือดไหลจากแขนแต่ยังยืนขวางปืนเพื่อปกป้องความจริง และภาพของนักข่าวที่ยกแท็บเล็ตเปิดหลักฐานอย่างไม่เกรงกลัวกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งเสียงของประชาชน รัฐบาลไม่อาจเพิกเฉยได้อีกต่อไปกระแสสังคมแรงเกินกว่าจะปิดบังเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนถูกเรียกสอบสวนบางคนลาออกทันทีบางคนพยายามหนีแต่ถูกจับได้เพราะแรงกดดันจากสาธารณะสำหรับแม่คนนั้นเธอกลายเป็นพยานที่ไม่อาจถูกกลืนหายไปในความมืดอีกต่อไป เธอได้รับการคุ้มครองจากองค์กรสิทธิมนุษยชนทันทีเด็กน้อยที่เคยร้องไห้กลางป้ายรถเมล์ในวันนั้นกลับยิ้มได้เมื่อมีคนอุ้มเล่นรอบตัวรอยยิ้มของเด็กกลายเป็นภาพที่ผู้คนแชร์ต่อกันนับล้านครั้งพร้อมแคปชั่นว่านี่คือรอยยิ้มของความหวัง ตำรวจหนุ่มผู้กล้าถูกยกย่องเป็นฮีโร่แม้เขาจะบอกเพียงว่าผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำแต่ในสายตาของสังคมเขาคือคนที่เลือกหัวใจของความเป็นมนุษย์เหนือคำสั่งที่ไม่ถูกต้องนักข่าวหญิงก็เช่นกัน เธอได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในฐานะผู้กล้าที่เปิดโปงความจริงแม้จะต้องแลกด้วยชีวิต เรื่องราวที่ป้ายรถเมล์ไม่ใช่แค่การจับกุมธรรมดาแต่มันกลายเป็นการตื่นรู้ของสังคมผู้คนจำนวนมากออกมาเรียกร้องการปฏิรูปกฎหมายการตรวจสอบการใช้อำนาจ และการปกป้องพยานที่แท้จริงเสียงเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยถูกกลบกลับดังขึ้นชัดเจนจนใครก็ไม่อาจเพิกเฉยได้อีก คืนหนึ่งหลังเหตุการณ์สงบแม่พาลูกน้อยออกมานั่งมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวเธอพูดกับลูกเบาๆว่าหนูคือตัวแทนของความหวังนะลูก แม่สัญญาจะปกป้องหนูและปกป้องความจริงนี้ให้ถึงที่สุดเด็กเล็กไม่เข้าใจคำพูดนักแต่ยิ้มออกมาทั้งที่ตายังมีคราบน้ำตาภาพนั้นอบอุ่นจนคนรอบๆที่เห็นถึงกับน้ำตาซึม